สวัสดีครับผม MyMusic Gamer นะครับ ผมจะมาซูม 1,200 รูบี้กับอีก 20 ตัวนะครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้จะมีตู้เพิ่มโอกาสนะครับ ตอน 4 ทุ่มนะครับ นี่ครับเป็นโทวะกับเซสึนะนะครับ แล้วก็อินุยาชากับ คางูเมะนะครับ นี่ครับอาวุธเพิ่มโอกาส 3 ชนิดนะครับ เราจะมาซูมตัวดีกว่าครับ 5 ตัวแรกครับ ไปครับ เพิ่มโอกาสนะ ตัวแรก ผ่านไปครับ ตัวที่2ตัวที่2ครับ ครับ เชอรี่ ต่อไปนะครับ เกลือ โอ้โห กล่องไม้ โหนี่กล่องไม้นะครับ กล่องข้าว ครับ ตัวสุดท้าย มาหรือเปล่า แม่มดครับ ดูโอกาสก่อนครับ โอกาส 0.18 นะครับ อันต้า ธรรมดาก็ 1.32% นะครับ จะออกหรือเปล่าเนี่ย 300 รูบี้ ผมจะซูมสลับ2ตู้ดีกว่าครับ เผื่อได้อินุก็ยังดีครับ ครับ 300 รูบี้แรก 6 ตัว ตัวแรกมา ออกไหม โอ้โห ตัวอย่างดีเลยนะครับ ซูมตู้อินุนะครับ สลับกันซูม ไป ตัวแรกมา นักเวทเจมส์ครับ ตัวต่อไป เฮ้ย โอ้โห ไม่ออกนี่ อ่ะซูมตู้แรกดีกว่า สักตัว ต้องมาละ600รูบี้ผ่านไปครับ มาไหม โทวะ โทวะ ไม่น่า นะ ซูมอีนุดีกว่า สลับตู้เลยเนี่ย โหไม่ออกเลยอ่ะ คนแน่ซูมเยอะนะครับตอนนี้ มันออกยากว่ะ ค่อยๆครับ มาแน่นอน ตัวแรก ของไหม เฮ้ย โอ้โห ได้อันตาเลยครับ อินุยาชานะครับ ถือว่าคุ้มนะครับโอ้โหไม่ได้ถูกว่าอินุก็ได้วะ เอาอินุก็ได้ ตัวเก่าก็ยังดีตัวเก่าโหดนะครับ อินุเนี่ย แม่งโหดอยู่ตัวเดียว ในตู้นั้นนะครับตู้อินุ อัปเกรดเลย เป็นไอดีใหม่นะครับ ใส่ไป รอปก งับแล้ว นี่ ใส่ไป ซูมสลับตู้นะครับ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับ ไปละ
Or will you fucking fight back?